สวัสดีค่ะพี่ปลาสุปลาทัมมา พอดีใช้ใช้กล้องตัวเดิมนะอ่ะโอเคพอดีพี่ปลาได้งานมานิดนึงนะลูกค้าอ่านี่ชิ้นนี้นะ แต่ราคามาสูงมากช่วงนี้นะคะอ่ะได้งานมานิดนึงงานสวยเนาะงานสวยชิ้นนี้นะชิ้นนี้เก้าร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้า เล็กแต่ว่า ทับทิมเม็ดกลางนี้ก็ประมาณสัก สิบหกกะรัตได้นะแล้วก็เม็ดข้างเม็ดละหนึ่งกะรัตกะรัตนะคะอ่า นี่นะเก้าร้อยห้าสิบบาทงานเงินแท้นะคะอันนี้เก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่าต่อไปชิ้นนี้ ชิ้นนี้สวยนะลูกค้า อ่าเก้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาท นะคะ เก้าร้อยห้าสิบบาทงานสวยนะคะอ่ะ อ่าอันนี้ชิ้นใหญ่หน่อยนะคะชิ้นใหญ่หน่อย นี่ชิ้นใหญ่มาหน่อยนะคะอันนี้เก้าร้อยแปดสิบนะคะ เก้าร้อยแปดสิบ อืม อ่าอันนี้ นี่เก้าร้อยแปดสิบนะลูกค้าเก้าร้อยแปดสิบ อันนี้ชิ้นใหญ่กว่าเก้าร้อย ห้าสิบนะอ่ะ นี่นะหมดแล้วหมดเลยลูกค้าชอบมาเหมาอ่ะหมดแล้วหมดเลยนะคะ อ่า ชิ้นนี้ อ่า โอเคเก้าร้อยแปดสิบบาทค่ะลูกค้าเก้าร้อยแปดสิบบาทนะคะอืมต่อไปเป็นงาน อเมทิสนะลูกค้า อ่าคั่นด้วยทับทิมกับพวกขยะไนอะเนาะ อ่า นี่นะ อ่ารุ่นนี้อเมทิสนะคะ รุ่นนี้ให้แปดร้อยห้าสิบบาทนะลูกค้าหยดน้ำนะสวยหยดน้ำแปดร้อยห้าสิบนะ มีแค่สองชิ้นนะหยดน้ำแปดร้อยห้าสิบ อืมแปดร้อยห้าสิบอันนี้ขายแบบ จะทำมากำไรอะ <laughs> เดี๋ยว อ่ารุ่นนี้จะเป็นรุ่นนี้เก้าร้อยห้าสิบนะคะ จะใหญ่กว่านิดนึงนะใหญ่กว่านิดนึงเก้าร้อยห้าสิบ มีสองชิ้นเหมือนกันนะคะอ่ะ นี่ชิ้นนี้เก้าร้อยแปดสิบนะคะชิ้นนี้เก้าร้อยห้าสิบ อเมทิสนะคะ อเมทิสนะจ๊ะอืม ได้งานใหม่มามาแค่นี้นะแล้วก็รุ่นนี้พี่ปามาเคลียร์อยู่ แปดร้อยห้าสิบบาทเนาะ ชิ้นใหญ่นะอันนี้ ใหญ่นะลูกค้าใหญ่นะพี่ปาเอามาลดใช่ไหมลดพี่ปาทำจุกใหม่นะ พี่ปาลดรู้สึกหกร้อยห้าสิบนะลูกค้าหมดแล้วหมดเลยนะไม่มีแล้วนะอืมหมดแล้วหมดเลยนะอ๋อลูกค้าได้เรืองแสงเรืองแสงนู้นลูกค้าเหมาไปหมดแล้วนะนี่มีชิ้นเดียวนะให้เก้าร้อยห้าสิบบาท ชิ้นใหญ่นะลูกค้าอืมอ่ะเก้าร้อยห้าสิบบาทไอ้นู้นลูกค้าเหมาไปไปหมดละ อ่าอันนี้อันนี้ให้เก้าร้อยห้าสิบนะจากพันสองห้าสิบพันสี่ห้าสิบชุบสามใหม่นะอืม อันนี้ชิ้นใหญ่มากแต่ว่าทับทิมไม่สวยอะลูกค้าแปดร้อยห้าสิบนะทำจุกใหม่นะแปดร้อยห้าสิบทำจุกใหม่นะ เออเอามาเอามาลดราคา อืม รุ่นนี้พี่ปาขายอยู่พันแปดห้าสิบอันนี้ให้พันสี่ห้าสิบพอนะคะชุบผ้าใหม่อันนี้ชุบผ้าใหม่นะพันสี่ห้าสิบ อ่าเอามาลด อืมอันนี้เมื่อคืน คิดที่พันพันสองหรือพันสี่พันสองห้าสิบนะอันนี้พันสองห้าสิบเอามาลดให้ลูกค้า อ่า อันนี้ อันนี้ลดอันนี้พันแปดนะลูกค้าพันแปดห้าสิบชุบผ้าใหม่นะอันนี้งานชุบผ้าใหม่ ล้างก่อนส่งนะชุบผ้าใหม่อ่ะอันนี้ พันสี่ห้าสิบลดเหลือพันสองห้าสิบนะคะสวย อ่ะอันนี้พันสี่ห้าสิบเหลือพันสองห้าสิบอันนี้ก็ชุบผ้าใหม่นะเมื่อกี้พญานาคชุบแค่สามใหม่นะ รุ่นนี้แปดแปดร้อยห้าสิบไม่ออกนะให้หกร้อยห้าสิบหมดแล้วหมดเลยค่ะลูกค้าค่ะหมดแล้วหมดเลยอ่าเอามาขายขาดทุนนะคะอืม รุ่นนี้ชุบผ้าใหม่แล้วลูกค้าพี่ปาจากพันสองเหลือแปดร้อยห้าสิบเป็นทับทิมสีชมพูมะเหมี่ยวหน่อยสีแบบนะ อันนี้พันสองให้แปดร้อยห้าสิบทำจุกใหม่อะลูกค้าจุกใหม่จุกน่ารักทำจุกใหม่นะทำจุกใหม่อ่ะ รุ่นนี้ให้พันสองห้าสิบนะลูกค้าใหญ่อันนี้ใหญ่อลังการงานสร้างถ้าไปชุบทองสวยมากแต่ไม่ได้ชุบอ่ะ อันนี้พันสองห้าสิบค่ะโป่งคามค่ะชุบสามใหม่จุกชุบห้านะ อ่ะทับทิมพันสี่ไม่ออกเอาไปพันสองห้าสิบพอแน่นะหมดแล้วหมดเลยค่ะ อืม อันนี้พันสี่ไม่ออกเอาไปพันสองพออันนี้ งานเงินแท้ชุบผ้าใหม่นะลูกค้าเออค่าชุบก็ไม่ได้แล้วเออ เอามาเคลียร์เคลียร์นะเออ เก่าไปใหม่มางานเก่าก็ขายไม่ออกก็มาลดให้ลูกค้านะคะอืมเอาไปกิน ยังไม่มีวันนี้ขายยังไม่ได้เลยเจ้าแรกลูกค้าบอกว่าวันจันทร์โอนนะอะไรเงี้ย เชื่อไหมว่าสี่ห้าสี่ห้ารายมา <laughs> ขอโอนวันจันทร์หมดเลยนะใครติดต่อพี่ปาเช้าเช้าขอโอนนะสองร้อยก็เอานะหนึ่งร้อยก็รับนะคะเออนะเออ <laughs> น่าสงสารมากอ่ะวันนี้ยังไม่ปิดเลยยังไม่ได้ค่ากาแฟทีนะอืมนะวันนี้ยังไม่ได้ค่ากาแฟ <laughs> นะคะลูกค้าท่านไหนสนใจงานพี่ปาก็สอบถามข้อมูลได้นะพี่ปาส่งไวนะบอกให้พี่ปาส่งไวนะมีมีส่ง มีส่งต่างประเทศด้วยนะคะเริ่มต้นที่สามร้อยห้าสิบบาทนะอืม แต่ถ้าซื้อซื้อเยอะไม่คิดค่าส่งนะ ซื้อเยอะไม่คิดค่าส่งเยอะประมาณไหนก็สักหมื่นกว่าบาทไม่คิดค่าส่ง <laughs> ถ้าสองสามพันอะไรเขาคิดค่าส่งนิดนึงนะอืมนะคะ เอ่อค่าส่งเริ่มที่สามร้อยห้าสิบบาทนะมันจะมีค่านู่นค่านี่ค่านั่นนะอ่า โอเคอ่าปูปูปูสวยมากค่ะแปดร้อยห้าสิบค่ะแปดร้อยห้าสิบนะคะ เอ่องานเดี๋ยวนี้แบบ นะเออ ลูกค้าท่านไหนสนใจงานพี่ปลาสุปลานะเออ นะคะบางบางชิ้นก็ไม่ได้กำไรหรอกลูกค้าค่ะเอามาลดให้ลูกค้า คือลูกค้าก็ได้กำไรนั่นแหละอืมไม่เป็นไรนะคะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ